โห คุณผู้ชมเอาจริงดิโอ้ยเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยแผนนี้ฮัลโหลเอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้มาทดลองแผนกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเราทดลองแผนของเจคคอปลิเวอร์พูลวันนี้เราก็จะมาลองแผนใหม่ในทีมเดิมของลิเวอร์พูลนะครับผมแต่ผู้จัดการทีมนั้นเปลี่ยนเป็น arneslot ที่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นต่อไปนะครับผมนะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมนะเป็น pressing เนาะที่เขาเล่นกันนะ เบื้องต้นแผนก็ประมาณนี้จากเว็บ Sort It Out นะครับผมนะอันนี้ชื่อแผนว่า Slot Must Use 2 4 เอ้ย 4-2-3-1 Tactic นะครับผมนะ 94% Win Rate เลยนะ โอ้โหเขาไปทดลองมานะ คือ เปเช่ชนะ 88% โอ้โห ชนะ 30 โอ้โหไร้พ่ายนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นี่รูปร่างแผนก็จะประมาณนี้เนาะโอเค มีเอาบอลเข้าแล้วก็overlap ทางด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวา โอเค แล้วก็สร้างสรรค์เกมรุก แล้วก็มีcounter press เนาะเป็นจุดเด่นจุดหลักของ arneslot เลยเนาะ แล้วก็ออกบอลสั้น เล่นบอลสั้น แล้วก็มีโอเค เป็น standard แล้วก็ high press ข้างบนไปเลย แล้วก็ press ไม่สุดเนาะ press ประมาณนี้ แล้วก็ press ผู้รักษาประตู แล้วก็เข้าบอลหนัก แล้วก็มี การดันขึ้นสูงของเกมรายรับเนาะนี่ แผนก็จะประมาณนี้ของจอร์ดดาลี่อีกเช่นเคยนะ โอ้โหปะลองดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ นี่วันนี้เราจะมาเล่น 2 ทีมเลย คือทีมเก่าของเขาแล้วก็ทีมใหม่ล่าสุดอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองที่arneslot จะมาคุมในซีซั่นต่อไปนะครับผมนะ มา best pick เลย นี่ best pick ก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะเตียโก้เตียโก้อันนี้ให้เป็น best pick ในตำแหน่งเซกันโดโวลินเต้เนาะแต่ว่าเจ็บถึง 7-8 เดือนเลยเนาะเราก็จะเอาออก แล้วก็จะเอาแม็กอลิสเตอร์มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะกลายเป็นกลางรุกเป็นของโดมินิกโซโบสไลนี่ไง เรียบร้อยแล้วก็เอานักเตะที่ยืมตัวนะออกไปก่อน แล้วก็จะดันพวกดาวรุ่งขึ้นมาเบนโดกไบเซติดแล้วก็เจอคอนซ่าขึ้นมาแผนรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะเราไปดู instruction ข้างในกันบ้างเนาะ goalkeeper ก็ไม่มีอะไรเนาะปกติพื้นฐานเป็น sweeper defense แล้วก็ wing back ทางขวาเป็น wing back support เทรนโอเค มีเป็นหุบเข้าในเนาะแล้วก็ดันขึ้นหน้า แล้วก็เลี้ยงออกไปริมเส้นนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ กองกลาง 2 คนเป็น ball playing defender 2 ตัวเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้น ดูฟันได้ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายโรเบอร์สันเป็น wing back defense นะครับผมนะ Instruction ก็ ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้สำหรับกองหลังมาดูกองกลางกันบ้าง วาตารุเอนโดเป็น DM Support DM Support ข้างในก็กดที่ไปที่เข้าปะทะหนักเนาะ ติ๊กไปที่เข้าปะทะหนักสำหรับเซกันโดวอรุนเต้จะเป็นการดันขึ้นหน้าแล้วก็วิ่งหาช่องแล้วก็สั่งให้เลี้ยงมากขึ้นนะครับผมนะ แล้วมาดูที่กลางรุกอย่างโซโบสไลเนาะมาที่กลางรุกโอเคมีวิ่งหาช่อง มีออกตำแหน่งเพื่อรักษาช่องว่าง เอ้ยออกจากตำแหน่งเพื่อหาช่องว่าง แล้วก็ดันขึ้นหน้านะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วก็ทางฝั่งซ้ายจากคลิปที่แล้วที่โมซาร่านั้นเป็น wing back เป็น inside forward attack เนาะอันนี้จะเปลี่ยน role เป็น winger support นะครับผมนะ มี instruction คือเปิดบอลจากเส้นหลังแล้วก็รับความเสี่ยงมากขึ้น ตามสไตล์ของ winger เลยคือชอบเปิดบอลบ่อยๆเนาะแล้วก็ยืนริมเส้นชิดเส้นไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็หลุยดีอาร์สทางฝั่งขวาเป็น inverted winger อันนี้จะดันขึ้นหน้าอย่างเดียวหุบเข้าในกับเรนวินเซนไม่ fix นะครับผมนะแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าในมาเน้นที่การทำประตูเป็นหลักแล้วก็ออกจากตำแหน่งเพื่อหาช่องว่างเนาะเป็นตัว roam หาช่องว่างหาตำแหน่ง แล้วก็กองหน้าเป็นดาวินนูนเยส pressing forward attack ไปที่ข้างในกันบ้างไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับดาวินนูนเยสที่เล่นเป็น pressing forward เนาะอ่ะมาดูของ feyenoord กันบ้างแผนแล้วเลือกเป็น XI base player เอาอันนี้ออกไปก่อน แล้วเอาน่าจะต้องเป็นคาวินเอาตัวเนี้ยคาวินสเตนเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมคาวินสเตนน่าจะเป็นตัวหลักเลยเนาะในชุดนี้น่าจะเป็นตัวหลักเนาะของ feyenoord ในชุดนี้นะครับผมนะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับ feyenoord อ่ะมาดูลุ้นรายการลุ้นแชมป์กันบ้างของ feyenoord มี 1 2 3 4 คือเอเรวิซี่ลีกฮอลแลนด์เขาเนาะก็เป็นแชมป์ลีกเนาะประมาณนี้ แล้วก็มี KNVB ครับของอารมณ์ประมาณแชมป์ FA ครับของอังกฤษนะครับรายการนี้แล้วก็โยฮันคัพถ้วยโยฮันคัพนี่ก็เป็นคล้ายๆกับเปิดลีกก็คือ Community Shield ของอังกฤษนะครับผมนะที่จะต้องเจอกับ PSV Eindhoven เนาะตอนช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนัดแรก แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะส่วนของลิเวอร์พูลก็เช่นเดิมนะครับผมนะก็จะมีแชมป์พรีเมียร์ลีก1แล้วก็ แชมป์ FA ครับ1เนาะแล้วก็มียูโรปาลีกเป็นรายการที่ 3 แล้วก็อันนี้ไม่น่าจะไม่สำคัญอะไรเนาะบอลกระชับมิตรบอลถ้วยเฉยๆแล้วก็เป็นคาราบาวคัพเนาะคาราบาวคัพเป็น 4 รายการหลักๆเนาะที่เรามีรุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับผมนะอ่ะดู คร่าวๆกันเรียบร้อยแล้วงั้นก็ไปลอง test แผนกันเลยนะครับแล้วมาเจอกันว่าสิ้นสุดฤดูกาลนี้เป็นอย่างไรโอเคนะครับไปเจอกันเลยเอาล่ะคุณผู้ชมนะมาเจอกันอีกที จบฤดูกาลแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจบแบบไหนเนาะสำหรับลิเวอร์พูลในแผนของ arneslot นะครับผมนะโอ้โห เอาเรื่องจัดเลยคุณผู้ชมโอ้โห คุณผู้ชมเอาจริงดิโอ้ยเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยแผนนี้ฮัลโหลโอ้ลิเวอร์พูล1 2 3เป็น3แชมป์ เฮ้ยเอาจริงดิโอ้โหดูสิเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกห่างแมนซิตี้4คะแนนนะครับผมที่90คะแนนเนาะโอ้โหค่า GD โอ้โห Goal Difference คือ69เฮ้ยเป็นแชมป์ยูโรปาลีกด้วยแล้วก็แชมป์คาราบาวเอ้ยแล้วก็ไปแพ้แมนซิตี้เอ้ยจริงดิแพ้นัดชิงโอ้โห ไม่งั้น4แชมป์นะคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ยถามจริงดูซิว่ายิงไปเท่าไหร่โอ้โหยิง89เสีย20เสียน้อยสุดยิงเยอะสุดโอ้โหของแท้ครับของแท้ครับของแท้ โอ้โหแผนนี้โอ้โหโหดจริงคุณผู้ชมโคตรโหดโหดจริงแล้วผู้เล่นที่ดีที่สุดที่ยิงและผู้เล่นที่ยิงเยอะที่สุดคือดาร์วินนูนเยสนะครับผมใน24ประตูต่อมาเป็นโมซาร่า19ประตูแล้วก็เดียโกโจต้าอามีลุยดีอาร์ตแล้วก็โดมินิกโซโบสไลเนาะปึ๊บปึ๊บไล่มาโกนาเต้ยิง11ฮัลโหล โกดี้กักโปยิงไป10โอ้โหฟานไดคู่เซนเตอร์ยิงไป20ประตูรวมกันนะโอ้คนหนึ่ง11คนหนึ่ง10เนาะโอ้โหแล้วก็มีอลิเตอร์แม็กอลิเตอร์ยิงไป10ประตูเนาะโอ้โหยิงเกิน10ประตู1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คนที่ยิงไป10ประตูนะโอ้โหคุณผู้ชมแล้วก็ assist เนาะเป็นหลุยดีอาร์เยอะสุดที่19ลูกลองมาเป็นซาร่าอาโนโซโบสไลแล้วก็แม็กอลิเตอร์รวมไปถึงดาวินนูนเยสด้วยที่10ขึ้นทุกคนเลยนะ assist ค่าเฉลี่ยเรตติ้งกลายเป็นโซโบสไลเนาะที่ดีที่สุดเป็น 7.32 นะครับผมนะโหไล่ๆกันมากับแม็กอลิเตอร์แล้วเนาะที่ 7.29 นะครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงเลยมาดู Data สิ goal per game ไปที่ 2.43 คือยิงต่อเกมเนี่ยเฉลี่ยคือนัดละ2ลูกกว่าๆเนาะต้องมี2ลูกเป็นอย่างต่ำเนาะในการแข่งขันนัดหนึ่งเนาะแล้วก็เสียประตูเนี่ยเสียประตูต่อเกมคือไม่ถึงลูกหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ 0.53 นะโอ้โหถือว่าแผนนี้เป็นแผนที่เล่นเกมรุกและเกมรับคือ balance กันดีที่สุดอะเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเฉลี่ยทั้งหมด 89% นะคุณผู้ชมทั้งตลอดทั้งฤดูกาลนะถือว่าไม่เลวนะครับผมนะแผนนี้โอ้โหมาดูเปอร์เซ็นต์การบุกของทีมกันบ้างโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชม shot per game ยิงไป 14.97 ครั้งต่อเกมอารมณ์ประมาณยิงต่อเกมเนี่ยประมาณ14 15 เลยอาตีเป็น15เลยปัดเศษขึ้น15 ครั้งต่อเกมนะที่ยิงไปเนาะโอ้โห มาดูเกมรับกันบ้างเนาะเนี่ยเสียประตูน้อย 0.5 เท่านั้นเองที่บอกไป clean sheet ไปถึง23 ครั้ง โอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆจ้ะโอ้โหแล้วก็ possession เนี่ย 3,759 ครั้งนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การ tackle เนี่ยอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหเหลือจะเชื่ออ่ะอันนี้คือบทสรุปของลิเวอร์พูลนะครับผมทั้งหมดเนาะแล้วไปดูที่ feyenoord กันบ้างยังไงปุ๊บ โอ้โห feyenoord ก็เป็นแชมป์ เฮ้ยจริงวะเนี่ยชนะอาแจกชนะ PSV ด้วยเหรอโอ้โหเหลือจะเชื่อแล้วดูยูฟ่าซิยูฟ่าเราไปตกรอบโอ้โหไปเจอกับมาดริด รอบ16ทีมถือว่าโอเคอยู่นะ ไปเจอกับมาดริดไหนดูซิโอเคเราอยู่ที่กลุ่ม H นะครับผมนะเราเข้ามาเป็นอันดับที่2นะรองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะแข่ง4นัดเสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับผมนะเก็บไปถึง12คะแนนนะว่าห่างกันแค่แต้มเดียวเนาะแพ้แมนยูแพ้ 6-3 แพ้เซอร์วาด้าเนาะแพ้เซอร์วาด้าไป 2-1 แพ้เกมเยือนหมดเลยเกมเหย้าเรารับกินหมดโอ้โหชนะแมนยูไป 5-1 โอ้โหล้องไป 1-0 แล้วก็ 2-1 แล้วก็เซอร์วาด้าเนาะไป 2-0 นะครับผมแล้วก็มาดูที่รอบ16ทีมเราแพ้มาดริดไปเนาะแล้วก็รวม 5-8 โอ้โห ยิงดุเหลือเกินมาดริดมาดูอันนี้กันบ้างสโว PEC สโวเนาะชนะไป 2-0 แล้วก็ third round รอบ3แล้วชนะPSV 1-0 ใช้ก็ใช้ได้นะแล้วก็มาแพ้จุดโทษนะครับของมาแพ้วิเทลมาแพ้วิเทสเสมอ 2-2 แล้วมาแพ้จุดโทษนะครับผมแล้วใครเป็นแชมป์โอ้เอ็กเซลเซอร์เหรอ 3-0 เลยเหรอโอ้โหโอเคแล้วก็โยฮันคราฟที่ชนะ PSV ไปเนาะช่วงเปิดฤดูกาลประมาณ Community Shield เนาะประมาณนี้โอ้โหแล้วมาดูผู้เล่นที่โดดเด่นเนาะมาดูประตูยิงไป21ประตูคือซานเตียโกกิมิเนสนะครับผมโอ้โหยิงไป21ประตูกับอีก7แอสซิสต์เนาะค่าเฉลี่ยอยู่ 7.11 เนาะแล้วก็เควินสเตงช ยิง15กลางรุกนะเนี่ยยิง15แล้วก็แอสซิสต์ไป12นะครับผมนะโอเคก็มีประมาณนี้โอเค ก็เฉลี่ยกันยิงเยอะยิงเฉลี่ยกันอยู่นะแล้วก็แอสซิสต์ก็เป็นสเตนเนาะแล้วก็เควินทิมเบอร์ที่แอสซิสต์ไปได้10ลูกกะ12ลูกแล้วก็มีโอ้ยกรีตุยด้าอันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะยิงไป5กับแอสซิสต์ไป9เป็นตัวเล่นเกมรับเนาะนี่เล่นเซนเตอร์ด้วยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดคือเควินสเตนช์ที่ 7.50 นะครับผมนะโอ้โหกองกลางตัวรุกไป25ปีแล้วก็ไปดู Stat อะไรมีอย่างอื่นไหมคือโอ้โหเควินสเตนรับไป 10 assist แล้วก็จัสตินบิโลเนาะ clean sheet เยอะที่สุดในลีกเป็น 17 เนาะแล้วก็มีค่าเฉลี่ยที่เยอะสุดคือเควินสเตนรับไป 7.59 นะครับผมนะ เอาเรื่องจัดเนาะเฮ้ยแผนนี้ใช้ได้อยู่นะเนี่ย แล้วมาดู Data Hub กันบ้าง โอ้โหคือ stat นี่ใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลเลยนะ ที่ดูเมื่อกี้คือ 2.41 ต่อเกม แล้วก็เสียประตูเนี่ย 0.65 เมื่อกี้ของลิเวอร์พูลเป็น 0.5 เนาะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เปอร์เซ็นต์การผ่านบอล 90 เนาะเฉลี่ยกันใกล้ๆกับลิเวอร์พูลเนาะที่จบกันไปเมื่อกี้ดู stat เกมรุกกันบ้างเนาะก็เอ้ยถือว่าโอเคอยู่นะคุณผู้ชมนะเอ้ย stat ใกล้ๆกันเลยแสดงว่ามัน balance กันเนี่ยอะอย่างนี้ก็ใกล้ๆกันอีก balance กันอีกคือไปดูกราฟได้เลยคุณผู้ชมย้อนกราฟไปดูก็ได้ว่ามันใกล้กันมากเนาะก็คือ65ไอ้6.0.65 ที่เสียประตูต่อเกมเนี่ยใกล้ๆกันแล้วก็ clean sheet ใกล้ๆกันพอๆกันแล้วก็เนี่ย42 อันนี้ possession won เนี่ย 3,000 กว่าๆเท่ากันเลยเนาะแล้วก็ tackle won ratio เนี่ยก็พอๆกันถือว่าแผนนี้ balance อยู่นะสามารถเล่นได้แทบจะทุกทีมเลยนะครับผมนะน่าจะประมาณนี้นะครับผมกับการทดลองแผน arneslot นะครับโอ้ไม่น่าเชื่อสามารถทำลิเวอร์พูลใน squad depth แบบนี้เป็นแชมป์ลีกได้ แล้วก็เป็นแชมป์ยูโรป้ากับคาราบาวครับ 3 แชมป์มีโอกาสได้ลุ้นถึง 4 แชมป์ก็คือแชมป์ FA ครับแต่ดันไปแพ้รอบชิงให้กับแมนซิตี้นะครับผมนะ โอ้โหแล้วก็ feyenoord นี่ได้แชมป์เหมือนกันนะโอ้โหแผนนี้ของ arneslot ใน FM เนี่ยของจริง ใครเอาไปใช้นะอย่าลืมลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะว่าเอาไปใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> โอเคสำหรับแผนนี้วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปไปละสวัสดีครับ